สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาอีกแล้วกับจโนโชว์ของนะฮะมาอากาศดีเหมาะแก่การรีวิวอีกแล้วนะครับลมหนาวเริ่มปะทะเข้ามาแล้วทีเดียวเชียวนะฮะวันนี้เรามากับงานนี้ครับโชโกคินนะครับ daileon จากซีรีส์ Metal Hero Jaspion นะครับหรือชื่อภาษาไทยก็คือจิ้งจอกอวกาศ juspion นั่นเอง นี่เลยนะครับหน้ากล่อง จะเหมือนงาน ดี เอ็กซ์ ปีเก่ามากๆเลยนะครับนี่ ด้านข้างก็จะเป็นยาน daileon ที่เป็นรูปแบบของยานนะครับ ด้านหลังนี่เห็นไหมครับ ซาตานกอดนะฮะมาแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นท่า pose ของ daileon นะฮะ รวมถึงมีดาบนี่ด้วยนะครับดาบของเจ้านกสีทองนะฮะ แล้วก็จะมี action figure ของ juspion นะครับมาพร้อมฐานตั้งแบบนี้ แล้วก็มีกาบินแทงแล้วก็ไอรอนวูฟมาด้วยนะครับแม่ คุ้มนะครับบอกเลยกล่องนี้ถือนานไม่ได้หนัก หนักมากนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยข้างในเป็นยังไงนะครับอืม ชนะนี่เลยนะครับข้างในนะครับก็จะมี daileon ของเราดาบนกสีทอง juspion ตรงนี้ก็จะเป็นกาบินแทงกับไอรอนวูฟนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับแล้วข้างหลังนี่ก็จะเป็นฐาน ที่จะเอามาแปลงเป็นยานแล้วก็มือเปลี่ยนนะครับอีกสามอันนะนี่เอกสารนี่ต้องบอกเลยว่า สวยมากสีสีนะครับ กระดาษนี่ดีมากๆเลยนะฮะนี่ก็จะเป็น story ของเจ้า daileon ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี นี่เลยเป็นแบบว่าการดีไซน์ของเล่นตัวนี้นะฮะ ใครที่เคยเล่นงานโชโกคินนี่ก็จะคุ้นๆภาพหน้าตาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแต่นี่สิ นี่สิ ซาตานกอดนะครับมาแน่นอนนะทุกคน นะครับแล้วก็จะเป็นอ่าวิธีการเล่นนะครับต่างๆรวมถึงการ แปลงร่างของ daileon ตัวนี้นะครับ สีสวยมากนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาแกะ daileon ออกมาเลยดีกว่าไป เรียบร้อยครับแกะออกมาแล้วกับ daileon โชโกคินตัวนี้ฮะบอกเลยว่า โคตรสวยนะฮะตัวนี้นี่บอกมันหนักมากหนักจริงๆนะครับมันจะมีจอยส่วนประกอบทุกอย่างที่มันมี die cast ผสมนะครับหรือเป็นเหล็กเลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้สวยมากๆมากๆมากๆมากเลยนะฮะ นี่ผมให้ดูดูความสะท้อนแสงของมันสิ เรียกว่าแทบจะถอดออกมาจากในการ์ตูนเลยนะฮะคือแบบดูดิมันสวยมากเลยอะมือการปั้นมืออะไรเอ่ยนะฮะ แล้วก็ขนาดนี่ใช้ได้นะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือผมนะฮะแล้วถ้าเราเอา juspion มาวางครับ นี่เลย เหลือตัวแค่นี้เลยนะฮะ คือมันเล็กมากๆเลยนะครับ แต่ก็ถือว่ายังใหญ่กว่า สไปเดอร์แมน ตัวของโทคุที่ผมเคยเห็นนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวเองฮะ ตัวของอ่า JASPION เนี่ยก็ถือว่าลงรายละเอียดมาสวยมากนะครับ เก็บรายละเอียดมาได้ครบเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายตรงท้องตรงมือตรงอะไรต่างๆนะครับ ปืนเปิน ด้านหลังนี่ทำออกมาสวยสวยงามนะครับ ตรงตัวของ JASPION เนี่ยสามารถที่จะขยับได้ท่อนบนนะครับ ช่วงท่อนบน มันจะบิด อ่า บิดได้ประมาณนี้นะครับ ก็เล่นอะไรไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่นะครับเอาไว้ยืนเท่ๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้กับตัว JASPION นะครับ เอาละครับ มาที่ตัว daileon นะครับ จุดขยับนี่ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวมากนะฮะ หัวนี่หันได้สุดไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าควรระวังเนี่ย ควรระวังตรงปืนตรงบริเวณหัวครับ เผื่อเราหมุนมากไปแล้วมันหักนะฮะ หัวนี่สามารถที่จะเงยหน้าขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเราดึงหัวขึ้นมาจึ๊บนะครับ เราสามารถที่จะแหงนอย่างนี้ได้เลยนะครับ คือมันเอาไว้เอาไว้เวลาเปลี่ยนร่างแหละเนาะนะครับ เราก็กดมันลงมา โอเคครับ ตรงแขนครับ ต่อมาก็คือเรายก นี่ยกได้อย่างนี้เลยนะครับ จอยเนี่ยเป็น bracket joint ครับ เป็นเฟือง ไม่ต้องห่วงเรื่องการหลวมนะฮะ แต่ก็เล่นระวังระวังนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ มันสะท้อนแสงปิ้งปังไปหมดเลย ตรงข้อศอกครับ ก็พับได้แบบนี้นะครับ เก้าสิบ องศา หมุนได้นะครับ โรเตทได้ มือครับก็ที่จะพับขึ้นมาได้นะครับ ตามรอย transform ของมันนะครับ เอาไว้แปลงร่าง ตรงมือนี่เราก็สามารถที่จะหมุนได้นะครับ มันเป็นบอลจอยเอาไว้เปลี่ยนอะไหล่มือเล่นอยู่แล้วนะฮะ ตรงส่วนของตัวครับ หมุนได้ตรงช่วงเป้านะครับ หมุนได้นิดหน่อยนะครับ แต่จะหมุนทางด้านหนึ่งได้เยอะกว่าอีกด้านหนึ่ง เพราะว่ามันจะเป็นกลไกในการแปลงร่างเป็นยานนะฮะ แล้วก็ขาครับ ขานี้เราสามารถที่จะยกได้ประมาณนี้นะครับ ไปข้างหลังได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงช่วงต้นขานี่ก็ rotate ได้นะครับ rotate ได้ ขาสามารถพับได้ประมาณนี้ครับ นี่ถือว่าเยอะมากนะฮะ กับงานโชโกคินแบบนี้ นี่ครับเราจะเห็นเฟืองของมันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ก็อาจจะมีการสึกหรออะไรกันไปตามเวลาเวลานะครับ ก็เล่นกันระวังระวังนิดนึงนะฮะ โอเค ทางขาออกมาได้ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับ ก็ระวังเรื่องอ่าการไปถลอกสีเสือของมันนะครับ ปลายเท้าครับ ปลายเท้านี่จะเป็นแบบว่าบิดได้นิดนึงครับ แต่ว่าความรู้สึกผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นแม่เหล็กฮะ มันก็เลยจะแบบว่า มันจะไม่ มันจะไม่คงตัวเป็นแบบแนวตรงๆตลอดเวลา พอเราจับปุ๊บมันจะแบบเป็นล็อกที่แบบ สะบัดลงมาเองเนี่ยผมจับแค่นี้ นะมันสะบัดลงมาละ มันอาจจะแบบขัดใจบางคนที่แบบอยากจะให้มันแบบยืนตรงๆเหมือนในการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาเปลี่ยนร่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าด้านหลังนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ thruster นะครับตัวไอพ่นเวลาเราพับลงมาเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ บูทมันก็จะออกมาด้วยอย่างนี้นะครับมันจะเป็นกลไกในการแปลงร่างนะฮะ สำหรับ daileon ครับจุดขยับก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูของที่เหลือกันเลยดีกว่า นี่ครับแล้วของต่อมาก็คือ ดาบแห่งนกสีทองโอ้โหดูแสงนี่ดู สวย โอ้โหเงาแวบนะฮะ ดาบตัวนี้ครับก็เอาไว้จัดการกับเจ้าซาตานกอสนั่นเองนะฮะ ตัวนี้เลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยงาม นะครับ อ่ะ ต่อมาครับก็จะเป็นอะไหล่มือนะครับที่เอาไว้เปลี่ยนได้ครับมือตัวนี้นี่แน่นอนครับเอาไว้ ไฟกับซาตานกอสก็ได้นะครับหรือว่าจะเอามาเป็นโพสท่า แบบมือปล่อยนะครับ แบบนี้ ก็ได้นะครับ มือต่อไปครับเป็นมือกำดาบนั่นเองนะฮะ แล้วก็สวมดาบลงไปเลยง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นมือที่เอาไว้เล่นกับดาบแล้วนะฮะ โอเคครับต่อมาเราก็จะมาดูส่วนของกาบินแท้งแล้วก็ไอออนรูฟนะครับไม่ต้องตกใจว่าทำไมผมเอาเหรียญสิบกับเหรียญหนึ่งเยนมา เพราะมันเล็กมากนะครับถ้าเทียบกันเนี่ย นี่นะครับดูนะครับกาบินแท้งครับ ขนาดเล็กกว่าเหรียญหนึ่งเยนอีกนะครับแล้วก็ไอรอนวูฟนี่ไม่ต้องห่วงครับเล็กมาก เล็กมากๆนะครับแต่ detail ต้องบอกว่า สุดยอดจริงๆนะครับเก็บรายละเอียดออกมาได้ดีมากเลยนะฮะ สำหรับเจ้าไอรอนวูฟตัวนี้นะครับสวยงาม กาบินแทงก็เหมือนกันนะครับถือว่าเก็บรายละเอียดออกมาได้ใช้ได้นะฮะ สัดส่วนมีรอย เขาเรียกว่าอะไรสูงต่ำนะฮะมี detail จัดไปนะครับใครที่อยากดูกาบินแทง ดี เอ็กซ์ นะครับขึ้นผมจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านบน ตรงนี้กดดูได้เลยนะครับผม ต้องบอกว่าการแปลงร่างของ daileon เนี่ยไม่ยากนะครับไม่ยากเลยนะครับใครที่เคยเล่นงาน ดี เอ็กซ์ แล้วเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับการแปลงร่างของ daileon อยู่แล้วนะครับ กับงานของโชกุคินตัวนี้ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ส่วนหัวก่อนเลยนั่นก็คือ เราดึงขึ้นมา จับเงียนขึ้นอย่างนี้ครับ ต่อไปครับด้านหลังนะครับเราจะเปิดแผงออกมา หลังจากที่เราเปิดแผงนะครับเราจะพับตัวนี้เข้าไปครับ ชึบ อันดับต่อไปครับเราจะยก ด้านหลังนี้ขึ้นมา แบบนี้ หลังจากนั้นครับเราจะพับชิ้นหน้าขึ้นมา อันดับต่อไปครับที่เท้านะครับเราจะพับตัวนี้ลงมาครับ จัดขาให้เข้าไปตามล็อกครับ ตรงช่วงเท้าครับเราจะปรับให้มันตรงก่อนนะฮะ หลังจากนั้นครับเราจะทำการหมุน ตรงด้านข้างครับจะมีช่องอยู่ให้เราดันออกมา แบบนี้ จากนั้นครับ เราจะดันเข้าไป ให้เราเก็บมือของ daileon เข้าไปด้านข้างครับ ต่อมาครับว่าเราก็จะปิดฝา ด้านข้างตัวนี้ลงไปครับ บานประตูตรงนี้ครับให้เราดึงพับลงมาก่อนครับ แล้วดันเข้าไปใหม่ ต่อไปครับเราจะเปิด landing gear ตรงนี้ออกมา ขั้นตอนสุดท้ายครับดึงกระจก cockpit ขึ้นมาแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับผมกับการแปลงร่างเป็นยานของ daileon นะครับนี่เลยนะทำออกมาเหมือนในหนังมากนะครับรายละเอียดต่างๆนี่ถือว่า สวยงามกว่างาน ดี เอ็กซ์ ปีเก่าเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นยานตัวนี้นะครับ กิมมิคอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยแชวบ เราสามารถที่จะเก็บ cabin tank ครับ ไว้ตรงนี้ได้เหมือนเวลาในหนังครับเวลาเรียกออกมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเปิดออกครับแล้ว cabin tank ก็จะออกมา เจ้า Iron Wolf นะครับก็สามารถที่จะเก็บไว้ตรงนี้ได้เช่นกัน จัดว่าดีงามครับแต่ผมติดอย่างหนึ่งคือตรง ตรงเท้ามันเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบเราต้องคอยมานั่งจัดตรงทรงเท้ามันนิดหนึ่งนะฮะ ต่อไปครับเวลาเราจะไปวางกับฐานเนี่ยเราจะต้องพับ landing gear ตรงนี้เข้าไปครับ นี่ครับเมื่อเราเอามาวางกับฐานนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปในช่องนี้ เราก็จะได้ยาน daileon แบบนี้นั่นเองนะครับ รวมถึงตัว juspion เนี่ยก็จะมีฐานมาให้ด้วยนะครับเราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับงานโชโกคิน daileon จาก juspion นะครับต้องบอกว่างานตัวนี้นี่ สุดยอดจริงๆนะครับใครที่ได้ pre-order ไปแล้วหรือ ตั้งใจว่าจะซื้อตัวนี้นะครับ ซื้อเลยครับ รับรองว่าคุ้มนะฮะ งานเนี่ยเป็น die cast นะครับ เป็นเหล็กน้ำหนักดีมากนะครับ ของที่แถมมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ กับงานโชโกคินที่ไซส์ขนาดนี้นะฮะ ถือว่าเก็บรายละเอียดจากการ์ตูนออกมาได้เยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายการแปลงร่าง รวมถึงจุดขยับต่างๆนะครับ ส่วนที่แตกต่างของเจ้านี่กับ ดี เอ็กซ์ นะครับ จะเป็นส่วนที่แว่นของ cockpit นะครับ cockpit ของ ดี เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นสีเขียว แต่ของงานนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็มีทั้งสองงานก็ไม่เป็นไรนะครับ สวยงามใช้ได้ แล้วก็เป็นตำนานทั้งคู่นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิว daileon ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องจ่าโนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์การรีวิวของเล่นแบบนี้จากจ่าโนนั่นเอง วันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน เลิกแถวครับผม